สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักการงานการเงินของชาวราศีมังกร ในปี 2564 นะครับผมว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดูดวงความรักการงานการเงินของชาวราศีมังกรในปี 2564 ดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับสำหรับลัคนามังกรก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับก็เริ่มดูดวง ของชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานก่อนนะครับก็ชาวราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยสภาพเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands เข้ามาเป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่สภาพสะบักสะบอมแบบนี้ชาวราศีมังกรในปีที่ผ่านมาในปี 2563เนี่ยจะเหมือนกับเป็นสภาพที่แย่ที่สุดแล้วช่วงงานช่วงหลายๆอย่างเหมือนกับมันสภาพมันเหมือนกับผ่านพ้นมาได้ก็ถือว่าบุญแล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเหมือนกับเราเนี่ยเหมือนกับสภาพแบบนี้เลยผู้หญิงที่ผ่านอะไรมาเยอะผู้หญิงที่สู้มาเยอะนะครับไพ่ที่เหมือนกับดวงการงานปี 2563 ค่อนข้างจะตกต่ำหรือค่อนข้างจะแย่หรือว่าค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยเหลือเกินอ่ะมันเหมือนกับภาพของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับจะเป็นไพ่ของมาหนึ่งไม้เท้าเข้ามาเหมือนกับมีกุญแจที่มาเปิดแล้วมีช่องกุญแจมีเห็นหนทางออกเห็นช่องทางออกแล้วเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งไม้เท้าใบนี้สำหรับชาวราศีมังกรที่ตกงานหรือว่าสภาพที่เหมือนกับยากลำบากเนี่ยหรือช่วงของงานที่มันติดขัดหรืออาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนักแต่หนึ่งไม้เท้าเหมือนกับประคองตัวผ่านมาได้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าดวงการงานของคุณเนี่ยในปี 2564เนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นแบบไหนดีขึ้นเหมือนกับการที่เหมือนกับเริ่มกลับมาอยู่ได้แล้วเริ่มสภาพมันไม่ต้องแย่เหมือนเดิมแล้วเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนแล้วเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเริ่มกลับมาเหมือนกับหนึ่งไม้เท้าอ่ะดูแลเรื่องงานมั่นคงเรื่องการงานไม่ต้องเหนื่อยหนักมากไม่ต้องเหมือนกับเจ็บปวดเหมือนกับที่มันผ่านมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีมังกรเนี่ยท่านว่าดวงการงานของคุณเนี่ยในปี 2563 ช่วงโควิดเนี่ยคือช่วงที่แย่ที่สุดเลยอะที่ค่อนข้างจะเหนื่อยมากเลย นะครับเพราะเหมือนกับเราค่อนข้างจะทำงานหนักนะครับแต่ผลตอบแทนเหมือนอาจจะมีเงียบๆหรือการที่เหมือนกับทำงานอะไรใหม่ๆหรืองานประจำที่ทำอยู่เนี่ยเหมือนกับสภาพที่มันเหมือนกับไม่ปกติอะอาจต้องทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมอาจจะเหมือนกับต้องมีเหนื่อยเรื่องการงานพยายามประคองงานเอาไว้ให้ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าใบนี้ในปี 2564เนี่ยบอกชาวราศีมังกรว่าสำหรับใครที่ตกงานสำหรับใครที่ว่างงานมองหางานใหม่ก็จะได้งานใหม่ทำสำหรับใครที่เหมือนกับ เหนื่อยมาทั้งปี 2563เนี่ยในปี 2564 ก็จะเหมือนกับมีการเริ่มต้นงานที่ดีขึ้น นะครับสำหรับงานประจำสำหรับงานที่งานส่วนตัวที่ทำอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถกลับมาประคับประคองตัวเองสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ที่เหนื่อยที่สุดแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบแรกคือหนึ่งไม้เท้าคืออยากจะบอกชาวราศีมังกรว่าเนี่ยมันคงจะเหนื่อยที่สุดแล้วในปี 2563 ปี 2564เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับดีทันทีทันใดเลยเหมือนกับเป็นเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเลยนะครับมันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะชาวราศีมังกรเองส่วนใหญ่จะเกิดเดือนมกราคมนะครับธันวามกรากุมภาเนี่ยแหละ3เดือนนี้นะครับช่วงของคาบเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นไพ่ไปต่อมาเรื่องของการงานนะครับมาดูกันต่อดีกว่าเรื่องของ6ไม้เท้าหรือว่า Six of Wands เข้ามานะครับไพ่ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับกลายเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับยืนหยัดอะเพราะฉะนั้นหนึ่งไม้เท้าใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่สะบักสะบอมกลับกลายเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวย มีเงินแต่งตัวแล้วมีเงินทำนู่นทำนี่แล้วมีงานที่เหมือนกับกลับมามีความสุขกับงานแล้วเริ่มมองเห็นหนทางไปข้างหน้าแล้วฉันยืนฉันผงาดฉันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฉันกลับมาเกิดใหม่นะฉันกลับมาดูดีฉันกลับมาเริ่มต้นงานใหม่ฉันกลับมาแข็งแกร่งอีกเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นไพ่6ไม้เท้าใบนี้คือการที่เหมือนกับชาวราศีมังกรหลายท่านในช่วงของต้นปีเนี่ยอาจจะเหมือนกับ3เดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยก็คือช่วงของการที่ปรับเปลี่ยนช่วงการที่เหมือนกับฟื้นฟูสภาพสะบักสะบอมมาเหนื่อยมานะครับมันจะดีขึ้นในช่วงของมิถุนายนเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นไพ่6ไม้เท้าใบนี้คือเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเบื้องหลังของเราเนี่ยอาจจะผ่านอะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะคนอาจจะไม่รู้หรอกว่าชาวราศีมังกรเวลาทำงานเนี่ยค่อนข้างจะมีเบื้องหลังที่ทำมาหลายๆอย่างเครียดหลายๆอย่างทุ่มเทกับการงานทำอะไรมาเยอะเหนื่อยมาเยอะจะเห็นในภาพเบื้องหน้าว่าเอ้ยเรามีความสุขนะเราทำงานเก่งนะเราอยู่ได้นะงานเราดีนะแต่ใครจะรู้เบื้องหลังของชาวราศีมังกรว่าเราผ่านอะไรมาบ้างเราเหนื่อยมากๆแค่ไหนเพราะฉะนั้นไพ่6ไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าสำหรับใครก็ตามนะครับเรื่องของการงานมีโอกาสที่มันไปข้างหน้าต่อได้นะครับสามารถโยกย้ายตามที่ต้องการเจองานที่ถูกใจใครว่างงานก็เจองานที่ถูกใจนะครับใครมองหาการเรียนต่อการสมัครงานก็จะได้งานนะครับกลับมาแต่งตัวแล้วจากคนที่นอนตื่นสายจากคนที่ว่างงานเนี่ยปล่อยตัวเองเนี่ยเริ่มกลับมามีงานที่เหมือนกับออกไปเดินทางทำงานประจำแล้วมีงานเข้ามาแล้วแต่สำหรับใครอยากจะเรียนต่อเนี่ยก็เหมือนกับ6ไม้เท้าเช่นกันไพ่ใบนี้คือการเรียนต่อนะครับมีโอกาสได้เรียนต่อมีโอกาสได้เหมือนกับกลับมาเรียนต่อกลับไปเรียนที่เดิมกลับไปเรียนต่อให้จบนะครับหรือกลับไปเรียนต่อเพิ่มคุณวุฒิให้กับตัวเองนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ Six of Wands ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าใครก็ตามนะครับโฟกัสเรื่องนี้เนี่ยผมขอตอบเลยว่างานคุณจะกลับมาฟื้นฟูดีขึ้น งานคุณจะกลับมาเหมือนกับอยู่รอดปลอดภัยนะครับจากที่มีปัญหามาเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่ขึ้นมาว่า The Moon เข้ามานะครับ The Moon เรื่องของการงานคืออะไร The Moon คือเหมือนกับปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกเพราะฉะนั้นของการที่เราลงทุนกิจการใหม่เนี่ยชาวราศีมังกรหลายท่านนะครับผมแนะนำว่าไพ่ The Moon เนี่ยนะครับผมมาบอกชาวราศีมังกรว่าเหมือนตอนนี้อยากให้คุณเนี่ยระวังเรื่องของการลงทุนกิจการให้ดีเราเปิดกิจการช่วงของปี2563มาเนี่ยในปี2564เนี่ยคุณอยากให้คุณเนี่ยเหมือนกับอย่าเพิ่งไปคิดว่าเอ้ยปี2563มันเงียบนะต้องปิดกิจการไปนะเพราะในปี2564เนี่ยใครอยากจะลงทุนงานเนี่ยมันคือช่วงที่เหมาะสมความจริงอ่ะการงานของชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคุณต้องมาลงทุนหรือว่าการเริ่มต้นทำเนี่ยในปี2564แต่บางคนเหมือนกับไพ่ The Moon มีปัญหาปี2563ก็พยายามหางานพยายามหากิจการพยายามหาเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆทำอ่ะจนบางทีไม่คิดเลยว่ามันเป็นปัญหานะมันเป็นปัญหาที่สร้างเพิ่มขึ้นมานะจากที่มีปัญหาอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นไพ่ The Moon ใบนี้บอกว่าใครก็ตามมีปัญหาในปี2563อยากเปิดกิจการอยากเริ่มต้นงานใหม่อยากจะหาร้านค้าร้านอะไรทำร้านทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าหางานอดิเรกการเสริมทำเนี่ยไพ่ The Moon เข้ามากับไพ่ขึ้นมาว่า The Chariot นะครับ ค่อนข้างจะควรจะทำในปี2564นั่นเองเพราะฉะนั้น The Moon เข้ามาในช่วงของธันวามกราคมกุมภาเนี่ยคือช่วงของการที่ชาวราศีมังกรปล่อยผ่านไปได้เลยพอหลังวันเดือนปีเกิดคุณเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเริ่มทำกิจการใหม่ได้เลยเพราะ The Chariot ใบนี้คือไพ่ The Moon บอกว่าเหมือนเรารู้ปัญหาดีเหมือนเรารู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือต้องรอให้ผ่านพ้นวันเกิดเราไปก่อน ผ่านพ้นวันเดือนปีเกิดเราไปก่อนแล้วค่อยเริ่มกิจการค่อยเริ่มลงมือค่อยเริ่มเหมือนกับลงทำงานกิจการใหม่ๆการเริ่มกิจการใหม่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่การเริ่มต้นแจกใบปลิวเริ่มต้นเหมือนกับ ใครขายออนไลน์ก็เหมือนกับเริ่มต้นทำมันเริ่มต้นโพสต์ลงโซเชียลเริ่มต้นทางเพจทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับสร้างมันขึ้นมาเพราะฉะนั้นไพ่ The Chariot ใบนี้ค่อนข้างจะเด่นเรื่องของอาชีพที่ ข้าราชการตำรวจทหารใครอยากจะเป็นก็ได้เป็นใครอยากจะสอบเข้าโรงเรียนต่างๆมหาลัยต่างๆสอบเข้าข้าราชการก็มีโอกาสได้เป็นนะครับผู้พิพากษาทนายความอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้เป็นนะครับอาจจะเรียนจบเหมือนกัน The Chariot การผ่านพ้นอุปสรรคการมองไปข้างหน้าการลงธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะครับเกี่ยวข้องกับอะไร The Chariot การติดต่อผู้คนการค้าขายกับต่างประเทศการเดินทางการไปข้างหน้าต่อไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าการนำเข้าส่งออกอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเด่นนะครับค่อนข้างจะเหมือนกับเด่นเรื่องของการที่ค้าขายแบบขายตรงก็ได้ไหมก็คิดว่าไม่เหมาะนะกันนะครับไม่อยากจะให้คลิปนี้เป็นคลิปขายตรงก็ The Chariot คือเหมือนกับคลิปที่ ทำธุรกิจการที่เหมือนส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอาจารย์สอนหนังสือก็ได้นะ The Chariot อย่างเงี้ยตำรวจก็ได้ทหารก็ได้อาชีพเฉพาะทางเฉพาะด้านก็ได้นะครับทหารตำรวจหมอได้หมดเลยนะครับค่อนข้างจะมีอนาคตที่ดีค่อนข้างจะมีความก้าวไกลประสบความสำเร็จขอตอบว่าถ้าเกิดดูเรื่องของการงานเนี่ย The Chariot คือการที่เหมือนกับไพ่แห่งความสำเร็จไพ่แห่งชัยชนะไพ่แห่งความก้าวหน้านะกันขอตอบแบบนี้นะกันไม่อยากจะพูดเรื่องงานเรื่องอะไร เฉพาะงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวคนจะแห่ไปทำกันหมดนะครับก็มาดูเรื่องของ การเงินกันบ้างนะครับก็ดูเรื่องของการงานและการเงินที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมังกรมีไพ่ขึ้นมาว่า6ดาบ มักจะเหมือนกับไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเท่าไหร่เลยเพราะเห็นภาพผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปี2563เนี่ยใส่กางเกงก็ขาดใส่กระโปรงก็ขาดนะครับใส่ชุดเดิมๆอยากจะออกไปช้อปปิ้งแต่เหมือนกับการเงินเราไม่เพียงพอเนี่ยไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราเนี่ยชาวราศีมังกรในปี2563เนี่ยค่อนข้างจะ save นิดนึงผมเลยแนะนำว่าถ้าใครอยู่ในปี2563แล้วมาดูคลิปนี้เนี่ยผมอยากให้คุณเหมือนกับพยายาม save ตัวเองพยายามเหมือนกับประหยัดไว้ก่อนอาจจะไม่ต้องไปซื้อหรือลงทุนกิจการเพิ่มแล้วใครอยากจะลงทุนกิจการเพิ่มก็พักไว้ก่อนรอโยกย้ายรอเหมือนกับเปลี่ยนงานรอเริ่มต้นปี2564แล้วค่อยไปทำมันผ่านพ้นวันเดือนปีเกิดคุณไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไพ่6ดาบใบนี้บอกว่าใครที่เหมือนกับงานแย่ๆในปี2563เนี่ยมันคือช่วงที่เหมือนกับแย่ที่สุดแล้วผมบอกไปแล้วดวงการเงินก็เช่นกัน6ดาบมันจะเหมือนกับสอดคล้องไปกับการงานเลยสภาพสะบักสะบอมใส่เสื้อผ้าตัวเดิมไม่ค่อยได้แต่งตัวหรูหราไม่ค่อยได้ไปช้อปปิ้งไม่ค่อยมีความสุขเรื่องการเงินเท่าไหร่แต่มาดูของปี2564กันดีกว่านะครับตำแหน่งที่2ไพ่ Eight of Pentacles หรือไพ่8เหรียญเข้ามาเห็นไหมครับผมใส่ชุดนางฟ้าใส่ชุดราตรีเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรค่อนข้างจะดีขอตอบว่าดีแต่ไม่ถึงขั้นดีมากถึงขั้นดีแบบไหนมั่นคงอยู่ได้นะครับใครคิดจะทำอะไรซื้อชุดช้อปปิ้งก็อย่างน้อยก็มันก็ช้อปปิ้งได้แล้วอะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มีเงินเก็บมีเงินที่ไว้เรียนหนังสือมีเงินไว้ทำกิจกรรมต่างๆมีเงินไว้ทำดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นไพ่8เหรียญใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าดวงการเงินของปี2564เนี่ยขอตอบว่าดีแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าดีมากหรือว่าร่ำรวยหรือว่าปังอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็มาดูเรื่องของ ความรักกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ไพ่ของความรักนะผมมีไพ่ขึ้นมาว่า The Emperor เข้ามาเดี๋ยวจะดูทีเดียวนะครับควีนถือถ้วยนะครับแล้วก็5ดาบ8ไม้เท้านะครับมาดูเรื่องความรักกันดีกว่าความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Emperor เข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเจอคนที่เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่กว่าหรือคนที่อายุมากกว่าหรือว่าคนที่เหมือนกับชาวต่างชาตินะผมต่างภาษาหรือคนที่เหมือนกับ Employer นะครับเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาดูแลเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเรารู้จักผู้ชายคนนึงที่ถูกใจเราตรงสเปคเราอะแต่เหมือน Emperor ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเขาถือโล่ไว้อะเหมือนกับปิดกั้นตัวเองนิดนึงมีกำแพงเล็กๆน้อยๆให้ชาวราศีมังกรเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วกว่าจะเข้าหาเขาได้เนี่ยมักจะเป็นเหมือนกับกว่าเราจะเข้าหาเขาได้กว่าเราจะศึกษาเขาได้เนี่ยเขาเหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่คอยกันเราไว้อยู่เพราะฉะนั้นสำหรับความรักของชาวราศีมังกรเนี่ยมักจะเจอคนที่เหมือนกับเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาผู้ใหญ่กว่าอายุมากกว่าหรือว่าคนที่เหมือนกับค่อนข้างจะเป็นคนที่เอาแต่ใจนะครับมักจะให้เราเนี่ยคอยดูแลคอยยอมคอยช่วยเหลือเขาเข้าหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเขาอย่างเงี้ยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Employer คือถามว่าเป็นยังไงบ้างก็เจอคนรักที่ถูกใจนั่นแหละตรงสเปคเราอยู่แล้วหน้าตาเห็นไหมครับผิวขาวหน้าคมหน้าตาดีเลยตรงใจเลยเพราะฉะนั้นในปี2564เนี่ยชาวราศีมังกรมีเกณฑ์พบเจอความรักที่ถูกใจแต่ถามว่าเป็นยังไงบ้างมันเหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่มากั้นคุณ2คนไว้อยู่เพราะไพ่ขึ้นมาว่าอะไรครับ5ดาบ ที่ผ่านมาไพ่5ดาบบอกว่าชาวราศีมังกรส่วนใหญ่มักจะถูกทำร้ายมาตลอดมักจะไปรักใครแล้วเหมือนกับ เป็นฝ่ายยอมเป็นฝ่ายที่เหมือนกับเขาอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปคิดว่าเขาทำอะไรกับเราก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่5ดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าคุณเองเนี่ยเหมือนกับอยากจะเป็นฝ่าย control บ้างแล้วอยากจะเป็นฝ่ายเลือกบ้างแล้วเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบหรือ Five of Swords ใบนี้ว่าเราผ่านความเจ็บมาเยอะเราผ่านความเสียใจมาเยอะเราถูกหลอกมาเยอะเราถูกทำร้ายมาเยอะอยากจะหลุดพ้นแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบกับ Emperor บอกว่าถ้าคุณเจอใครสักคนที่ถูกใจคุณหรือตรงใจคุณเนี่ยอย่าเพิ่งไปอ่อนแออย่าเพิ่งเหมือนกับอ่อนระทวยหรือว่าแบบไปชอบเขามากๆแล้วเอาใจเขาเลยอะไพ่ใบนี้บอกว่าต้องรู้จักว่าให้เขาเนี่ยเข้ามาดูแลคุณใส่ใจคุณบ้างไม่ใช่ว่าไปบอกเขาหมดเลยว่าเราอยากจะดูแลเขานะเรารักเธอนะฉันอยากจะรักเธอฉันอยากอยู่กับเธอนะฉันอยากไปหาเธอนะใจเย็นๆนะครับอาจจะตรงใจตรงสเปคเราแต่ว่าไพ่ขึ้นมาว่า5ดาบควรจะมีระยะห่างบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมังกรมักเลือกคนที่เขาทำร้ายคุณเสมอเลยมักเลือกเร็วเกินไปมาเข้าหาเขามากเกินไปรักมากก็เหมือนกับอยากจะดูแลเขามากๆอยากจะอยู่กับเขามากๆต้องการเขามากๆเหมือนความรักที่มันยิ่งใหญ่อะนะครับทำเหมือนกับว่าจะไม่ได้รักกันอีกแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อดีของชาวราศีมังกรขึ้นมาว่าควีนถือถ้วยเข้ามาชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะพบเจอความรักที่ใครโสดเนี่ยใครเหงามานานหรือว่าใครถูกทิ้งเนี่ยก็มีไพ่ควีนถือถ้วยเข้ามามีโอกาสเริ่มต้นความรักใหม่มีโอกาสเจอความรักใหม่เพราะอย่างที่บอกไปเวลาชาวราศีมังกรรักใครเนี่ยก็มักจะยิ่งใหญ่อลังเล่นใหญ่นะครับทุ่มเทอะไรอย่างเงี้ยมั่นคงอยากจะรักเขามากเงี้ยก็สิ่งนี้คือข้อดีเพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยไปเรียกว่ามันคือข้อดีก็จริงแต่ข้อดีเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่ในนั้นด้วย ก็เลยอยากให้คุณเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้าไปหาเขาอย่าเพิ่งรีบไปเจอเขาอย่าเพิ่งรีบไปเหมือนกับทุ่มเทใจให้เขาเนี่ยภายในช่วงของเวลาอันสั้นๆเพราะไพ่5ดาบบอกว่าคุยกันประมาณ 3-4 เดือนก่อนคุยกันประมาณ3เดือนถึง4เดือนขึ้นไปก่อนเป็นไปได้อยากจะคุยกันประมาณ5เดือนด้วยซ้ำเพราะไพ่5ดาบเห็นไหมครับก่อนที่จะเหมือนกับมีปัญหาเข้ามาเนี่ยนะครับควรจะลองดูอย่าเพิ่งไปเทใจค่อยๆรู้สึกค่อยๆทุ่มเทค่อยๆให้ความรักเนี่ยเป็นเรื่องของหนังสือเป็นเรื่องของการที่เรียนรู้เป็นเรื่องของความรักที่มันจะเกิดมันก็เกิดยืนอยู่เฉยๆมันจะเข้ามันจะรักกันก็รักกันนั่นแหละเพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าคุณมีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจนะกันพบเจอความรักที่ดีไหมอันนี้ขอตอบว่ายังไม่เห็นเด่นชัดว่าดีหรือเปล่าแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าสี่ไม้เท้าเข้ามา อย่างน้อยมันก็คือการที่เหมือนกับสละโสดแหละเพราะฉะนั้นไพ่4ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลบอกชาวราศีมังกรว่าเรื่องของความรักเนี่ยใครที่เจ็บมาเสียใจมาหรือโสดมานานหรือเหงามานานเนี่ยมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจมีโอกาสได้คบกันเป็นแฟนด้วยแต่ความรักของคุณต้องเป็นไพ่5ดาบเข้ามาเราต้อง control เราต้องเหมือนกับควบคุมเราต้องเป็นฝ่ายที่เหมือนกับอยู่เหนือมันนะไม่ใช่ว่ายอมมัน นะครับไม่ใช่ทำเหมือนกับที่ผ่านๆมารักใครก็ยอมเขารักใครก็เหมือนกับเข้าไปดูแลเขามากเกินไปหรือว่าบอกความรู้สึกของเราไปหมดเลยค่อยๆพูดค่อยๆบอกค่อยๆศึกษากันมันจะดีนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่สี่ไม้เท้าเข้ามาบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่สละโสด มีเกณฑ์สละโสดคือมีคู่มีแฟนแต่งงานใครอยากแต่งงานก็อาจจะได้แต่งงานคนที่เรารักมานานแล้วใครที่คบกับแฟนมานานก็มีโอกาสที่จะรักกันอยู่ด้วยการแต่งงานกันใครที่เหมือนกับโสดอยู่ก็มีโอกาสที่พบเจอคนถูกใจเป็นแฟนก่อนยังไม่แต่งงานนะปีเดียวคงไม่แต่งงานนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หมดทั้งหมดทั้งมวลของชาวราศีมังกรคือความรักที่ใครโสดก็มีโอกาสได้เจอคนถูกใจนะครับส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องความรักล่ะผมบอกไปแล้วนะครับไพ่5ดาบเข้ามาคนรักของคุณคงไม่กลับมาแล้วเพราะคนคนนี้คือไพ่ Emperor เข้ามา คนคนนี้มักจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรคิดว่าจะมาจะมาก็มาจะไปก็ไปคิดว่าทำอะไรกับเราก็ได้แล้วไพ่5ดาบกับ Emperor บอกว่าถ้าเกิดคุณถูกคนนึงทิ้งเนี่ยแล้วเขาไปเลือกคนอื่นคุณถูกคนอื่นทิ้งแล้วเหมือนกับเขาไปจากคุณไปเขาทิ้งคนอื่นแล้วเขาจะมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยผมคิดว่าคุณเหมือนกับทางผ่านนะเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบกับ Emperor ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าความรักที่มันแย่ๆถ้าเกิดเขาทิ้งคุณไปแล้วเขาไปคิดว่าเขาเจอคนที่ดีกว่าสามารถหาคนที่ดีกว่าคุณได้ นะครับเขาคิดว่าเราไม่ดีพอเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็ไปอีกสักวันหนึ่งเขาก็ไปจากเราอีกเพราะฉะนั้นไพ่5ดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรแล้วว่าบางทีเราเจ็บมาเยอะเราเสียใจมาเยอะลองนึกตัวดีเองดีๆลองคิดถึงตัวเองดีๆว่าเนี่ยเราเจอคนที่ถูกใจนะเราเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่เป็นแฟนนะเจอคนที่อยากจะแต่งงานกับเรานะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกว่ารักได้นะแล้วคุณจะไม่ไปหรอแล้วคุณจะไม่อยากมีความสุขไม่อยากมีความรักดีๆหรอผมถึงบอกว่าความรักของชาวราศีมังกรมีเกณฑ์แค่สละโสดแต่ไม่อยากจะบอกว่ามันไม่ค่อยเด่นชัดเรื่องของการที่ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะเด่นชัดเรื่องความรักมากแค่สักเท่าไหร่นะครับก็อยากจะบอกว่าเรื่องความรักมันก็อาจจะเหมือนกับดีแต่ไม่ถึงขั้นดีมากการเงินการงานก็เช่นกันดีแต่ไม่ถึงขั้นดีมากก็มาดูเรื่องของ การเตือนของชาวราศีมังกรเดี๋ยวว่าผมอยากเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ใบแรกเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าเดทระวังเรื่องของอะไรระวังเรื่องของการสูญเสียความรักสูญเสียคนรักสูญเสียเพื่อนสูญเสียคนคนหนึ่งไปเพราะฉะนั้นไพ่เดทใบนี้กับไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือเหรียญเข้ามา พยายามเป็นตัวตนดีๆเอาไว้พยายามรักษาคนดีๆเอาไว้ นะครับใครมีแฟนดีๆหรือคนรักดีๆหรือกำลังคบกันอยู่เนี่ยและคบกันมาตั้งแต่ปี2563มีปัญหากันเนี่ยไม่ได้นอกใจกันเนี่ยควรจะรักษาเอาไว้ควรจะกลับมาอยู่บ้านหลังเดียวกันควรถ้าใครแต่งงานแล้วหรือมีครอบครัวแล้วเนี่ยควรจะพยายามดึงคนนั้นกลับคืนมาพยายามดึงคนคนนั้นกลับคืนมาพยายามเหมือนกับเรียกสติเขาคนนั้นกลับคืนมาพยายามรักษาคนคนนั้นเอาไว้กับเราให้ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเขาไม่ดีจริงเขาคงไม่มาแต่งงานหรอกคุณคงไม่มาสร้างบ้านกับคุณหรอกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เช่นการเรื่องการงานการเงินความรักอยากให้ชาวราศีมังกรทุกท่านเนี่ยรักษาคนที่ทำงานร่วมกับเรามารักษาคนที่ทำให้เรามีวันนี้รักษาคนดีๆเอาไว้รอบๆตัวเราเอาไว้เยอะให้มากๆนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีๆเหมือนกับเราคบคนดีอ่ะเขาก็จะพาไปเข้าวัดทำบุญถ้าคบคนไม่ดีเนี่ยก็จะพาไปเข่นฆ่าทำบาปอะไรเงี้ยก็จะตามสังคมตามอะไรที่เราคบนะครับ ไพ่ใบต่อมาไพ่10ถ้วยเตือนเรื่องอะไรอีกเตือนเรื่องการรีบร้อนนะครับเรื่องความรักใครอยากแต่งงานเนี่ยผมแนะนำเลยว่าแต่งงานได้เลยใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วหรือมีลูกแล้วเนี่ยแนะนำว่ามันคือความรักที่เป็นครอบครัวแล้วคุณอย่าไปนอกใจคุณอย่าไปหาคนอื่นแต่รับชาวราศีมังกรเองที่โฟกัสเรื่องการเป็นเนื้อคู่การมองหาความแต่งงานการมองหาความรักใหม่ๆไพ่ใบนี้คือ10ถ้วยเขาบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอเนื้อคู่เจอการแต่งงานนะ แต่ เดทบางทีการเสียสิ่งที่ไม่ดีไปบางทีการสูญเสียใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยถ้าเขาจะรักเราเนี่ยนะครับเขาคงไม่ไปอยู่บ้านข้างๆเราหรอกเขาคงมาอยู่บ้านหลังเดียวกับเราแล้วเพราะฉะนั้นคุณคงเลือกคนที่เขาพร้อมจะอยู่บ้านหลังเดียวกันพร้อมจะเป็นคนครอบครัวพร้อมจะมาหาคุณทุกวันพร้อมจะมาเจอหน้าคุณทุกวันมากกว่าคนที่เหมือนกับอยู่ข้างๆบ้านเราอะแต่เหมือนกับคนที่อยู่ไกลกับเราเหลือเกินมาไปแบบเนี้ยไพ่เดทใบนี้บอกว่าถ้าความรักของชาวราศีมังกรผมอยากจะเน้นเรื่องความรักเป็นพิเศษระวังเรื่องความรักให้ดีว่าเราอาจจะรักใครสักคนหนึ่งที่ เขาไม่ได้อยู่กับเราเขามาไปแล้วเหมือนกับปล่อยให้บ้านหลังเนี้ยมันทำไปเพื่ออะไรทำไปเพราะใคร นะครับรักไปเพราะอะไรรักเขาทำไมรักไปแล้วเจ็บไปรักไปแล้วเหมือนกับ บ้านหลังนี้สุดท้ายก็ต้องขายก็เหมือนกับความรักแหละสุดท้ายก็ต้องปล่อยนั่นเองอย่ารักคนผิดคนให้เลือกคนที่ถูกต้องให้เลือกคนที่พร้อมเป็นครอบครัวกับเราคุณไม่ใช่ดวงที่ไม่มีเนื้อคู่นะเพราะไพ่ควีนถือเหรียญเขาบอกว่าเรามีค่ามากกว่านั้นถึงบอกว่าพยายามรักษาคนดีๆเอาไว้พยายามเหมือนกับเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเอาไว้นะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมไพ่ขึ้นมาว่า3เหรียญดวงการเงินของชาวราศีมังกรก็อย่างที่บอกไปเตือนไปว่าธันวามกรากุมภาเนี่ยคือช่วงของไพ่3เหรียญเข้ามาอย่าเพิ่งไปใจร้อนอย่าเพิ่งไปวิตกกังวลอย่าเพิ่งไปจิตตก3เหรียญคือช่วงของธันวามกรากุมภาคือช่วงของการที่เริ่มต้นเริ่มสร้างเริ่มเหมือนกับระบายสีมันขึ้นมาบางทีก็ต้องมีล้มบ้างแหละบางทีก็ต้องมีเจ็บปวดบ้างแหละอย่าไปโฟกัสว่ามันแย่นะมันเสียใจนะมันเจ็บปวดนะเพราะที่ผ่านมามันคงเจ็บมากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่3เหรียญบอกว่าการเงินของคุณเนี่ยนะครับระวังเรื่องของการลงทุนที่ดี ใครที่ลงทุนช่วงนี้นะครับธันวามกรากุมภาก็อยากให้วางแผนคิดให้รอบคอบอย่าทำให้ตัวเองเหมือนกับลงทุนไปเพราะความสนุกลงทุนไปเพราะว่าอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรเงี้ยศึกษาก่อนนะครับเรียนรู้ก่อนวางแผนก่อนแล้วค่อยไปทำเพราะฉะนั้นธันวามกรากุมภาอยากให้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยวางแผนให้ดีคิดให้เยอะๆนะครับเรื่องของการเงินการงานก่อนที่จะไปลงทุนเรื่องการเงินเรื่องการงานอะไรก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3 เดือนนี้คือช่วงการวางแผนเรื่องการลงทุนผลตอบแทนพอสุดท้ายแล้วเราคิดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับวาดภาพระบายสีได้สวยงามก็เหมือนกับการงานการเงินนั่นแหละนะครับสุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่าผ่านช่วงนี้ไปคุณก็กลับมาดีแล้วกลับมาปกติแล้วแต่ขอให้เหมือนกับคิดให้รอบคอบเรื่องการจ่ายเงินเรื่องการลงทุนเรื่องของการวางแผนให้ดีนั่นเอง ก็มาดูเรื่องของไพ่ออราเคิลดีกว่าแนะนำว่ายังไงบ้างนะครับไพ่เขียนว่า my dear friend นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรว่าพยายามรักษาใครสักคนหนึ่งที่เป็นเพื่อน นะครับเน้นแบบเพื่อนไว้ก่อนเพื่อนที่ดีเพื่อนบ้านที่ดีของคุณสไปเดอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพื่อนที่ดีไปก่อนเป็นเพื่อนที่น่ารักเป็นเพื่อนที่เหมือนกับรักษาคนดีๆเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้คุณเนี่ยรักษาคนที่เขาเป็นมิตรแท้เป็นเพื่อนดีๆที่คบกันมานานที่ทำธุรกิจกับเรามานานหรือทำงานกับเรามานานหรือใครก็ตาม คนรักที่ดีๆเนี่ยก็พยายามรักษานั้นเอาไว้ นะครับเป็นคนรักที่ดีต่อกันไม่ได้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปก่อนถ้ามีปัญหากันไม่เข้าใจกันนะครับก็ควรจะลองคุยกันแบบเพื่อนควรจะลองคุยกันเริ่มต้นกันใหม่นะครับก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ